นิยายเรื่อง วิวาห์รักเมียตัวปลอม คำโปรย ขวัญข้าวเป็นได้แค่เงาของน้องสาว ไม่ใช่เจ้าสาวตัวจริงที่คู่ควรกับเขา เธอเป็นแค่ตัวแทนที่ถูกส่งไปแต่งงานแทนเจ้าสาวตัวจริงก็เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจ คิรินชายหนุ่มที่เย็นชาเคร่งขรึมและถือตัว เขาไม่ต้องการแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แต่เขาไม่อยากขัดคำสั่งพ่อ ความรักไม่มี ความดีที่ทำก็ดูจะสูญเปล่า แต่สุดท้ายกลับมีหัวใจหนึ่งดวงถือกำเนิดขึ้นมาเป็นแก้วตาดวงใจของคนทั้งคู่ ตอนที่หนึ่งหนี้สินและสัญญา วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแต่ถึงอย่างนั้นสองครอบครัวที่เป็นกัลยาณมิตรกันมาอย่างยาวนานก็ได้นัดพบกันที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งภัตตาคารแห่งนี้ใช้เป็นที่นัดพบสำหรับสองครอบครัวเสมอ พวกเขาใช้บริการที่นี่ตั้งแต่เป็นภัตตาคารเล็กๆจนกระทั่งปัจจุบันขยายใหญ่อยู่ในตึกขนาดสามชั้นที่มีลูกค้าเข้าออกตลอดทั้งวันโดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติและทัวร์จีน ร้านอาหารนี้ขึ้นชื่อเรื่องราคาและรสชาติรวมทั้งบริการที่ยอดเยี่ยมทำให้ทุกคนต่างใฝ่ฝันจะได้เข้ามาใช้บริการสักครั้งแต่ด้วยราคาที่แพงมากบางคนจึงไม่มีโอกาสได้ย่างเท้าเข้ามา ชายวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานลงจากรถตู้คันหรู ก่อนที่เขาจะกระชับสูทสีเทาเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาเมื่อพนักงานเห็นเขาต่างก็พากันนอบน้อม โกมลนักธุรกิจวัยห้าสิบเก้าปีปัจจุบันเขาเป็นผู้ดูแลบริษัทใหญ่โต ที่มีบริษัทในเครือมากมาย เขาเป็นนักธุรกิจที่ติดอันดับต้นๆเรื่องความร่ำรวยทุกปีไม่มีปีไหนที่จะไม่มีชื่อของเขา โกมลเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแม้ว่าเขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากเป็นครอบครัวคนจีนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยปู่ทวดย่าทวด แต่เขาก็พยายามก่อร่างสร้างตัวมาโดยตลอด ด้วยความที่เขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาได้ใช้การศึกษาพาตัวเองขึ้นมาอยู่ในสังคมชั้นสูงเพื่อหามิตรภาพที่ดีในการทำธุรกิจ ประวัติของโกมลนั้นเคยถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ดีเสียด้วย นั่นยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเขากระจายวงกว้างมากขึ้น จนปัจจุบันคนในประเทศต่างก็รู้จักเขา ในฐานะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง ท่านเจ้าสัวเชิญครับ สุชาตินักธุรกิจรุ่นน้องรีบลุกขึ้นก่อนเอ่ยต้อนรับโกมล เขาและภรรยามารออยู่ก่อนหน้าแล้วประมาณสิบนาทีก่อนที่อีกฝ่ายนั้นจะมาถึง ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งผมทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็ไม่ค่อยได้กลับมาเมืองไทย เขาได้ไปเปิดบริษัทย่อยที่ยุโรปจึงต้องไปดูแลด้วยตัวเองทำให้เขานั้นห่างหายจากการพบเจอกับสหาย ผมเข้าใจครับดีใจที่ท่านเจ้าสัวอุตส่าห์สละเวลามา จะไม่มาได้ยังไงผมเองก็มีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับพวกคุณ คงจะเป็นเรื่องลูกๆของพวกเราใช่ไหมคะ คณิษฐาเอ่ยถามเธอเป็นภรรยาของสุชาติและเป็นคนที่ได้เจอกับโกมลพร้อมๆกับสามีอยู่บ่อยๆ เรื่องนั้นแหละจะมีเรื่องไหนสำคัญไปมากกว่าเรื่องนั้นล่ะ โกมลนั่งลงที่เก้าอี้ก่อนที่เขาจะสั่งอาหารสองสามอย่างมารวมกับอาหารที่วางอยู่ก่อนหน้าแล้ว ทั้งสามนั่งถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันพอประมาณก่อนเข้าเรื่องสำคัญทันที หนูขวัญจันทร์เป็นยังไงบ้างป่านนี้คงจะโตเป็นสาวแล้วไม่ได้เจอมานานหลายปีไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปมากขนาดไหน โกมลเอ่ยถามถึงว่าที่คู่หมั้นของลูกชาย โตแล้วค่ะท่านสวยด้วยนะคะ คณิษฐาได้โอกาสชื่นชมลูกสาวให้อีกฝ่ายฟัง หวังว่าคิรินจะชอบ โกมลเอ่ยถึงลูกชายเพียงคนเดียวของเขาที่ตอนนี้กำลังดูแลบริษัทอยู่ที่ยุโรป น่าเสียดายนะคะที่คุณคิรินไม่ได้มาด้วย เขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับบริษัทที่อังกฤษจัดการปัญหาเสร็จเรียบร้อยก็คงจะบินตามมา ทั้งสองครอบครัวเคยสัญญากันเอาไว้หากต่างฝ่ายต่างมีลูกสาวและลูกชายจะให้แต่งงานเพื่อผนึกเป็นทองแผ่นเดียวกัน ธุรกิจของสุชาติแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ก็เป็นกำลังเสริมที่ดีให้กับธุรกิจหนึ่งของโกมลเขาจึงอยากเกี่ยวดองกันไว้ ในอนาคตหากควบรวมธุรกิจเข้าด้วยกันจะได้ไม่มีปัญหา แล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างล่ะ โกมลเอ่ยถามเขาได้ยินมาว่าช่วงนี้ธุรกิจของสุชาติมีปัญหา ส่วนธุรกิจที่เขาเทคโอเวอร์ไปเมื่อหลายปีก่อนกับเจริญรุ่งเรืองกำไรได้มากมาย ตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาภายในองค์กรอยู่ครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า โกมลเอ่ยถามตรงๆไหนๆทั้งสองครอบครัวจะเกี่ยวดองกันอยู่แล้วมีอะไรช่วยเหลือได้เขาก็อยากจะช่วย ผมก็เกรงใจอยู่นะครับ ที่ยืมยืมมาก็ยังไม่ได้คืนเลย เขาเป็นหนี้โกมลอยู่หลายล้านนอกจากดอกเบี้ยที่ทยอยใช้ไปบ้างในบางส่วนเขาก็แทบไม่ได้คืนเงินต้น แต่โกมลก็ไม่เคยทวงไม่เคยพูดถึงเงินจำนวนนี้เลยด้วยซ้ำ เอาน่าอย่าคิดมากอีกหน่อยเราก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป ในช่วงที่เขาทำธุรกิจแรกๆสุชาติก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เขานั้นได้ขึ้นมายืนจุดบนสูงสุดนี้สุชาติมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและเป็นนักธุรกิจอยู่ก่อนแล้วในตอนที่เขาคิดจะทำธุรกิจ สุชาติก็คือคนที่ช่วยเขาแม้เพียงเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่เคยลืมด้วยเหตุผลนี้เขาจึงเต็มใจช่วยเหลืออีกฝ่ายเสมอ ถ้าท่านเจ้าสัวจะเมตตาให้ยืมเงินสัก สามล้านก็จะเป็นบุญคุณมากเลยนะครับ พูดอะไรแบบนั้นเงินแค่นี้ผมให้ได้อยู่แล้ว โกมลที่มีเงินและทรัพย์สินมากกว่าหมื่นล้านไม่ได้รู้สึกเลยว่าเงินจำนวนนี้จะทำให้เขาเดือดร้อนแลกกับมิตรภาพอย่างยาวนานเขาไม่รอช้ารีบเซ็นเช็คให้ทันที เอาไปเถอะถ้าเงินจำนวนนี้จะช่วยธุรกิจของคุณผมก็ยินดี ขอบคุณมากเลยนะครับท่านเจ้าสัวที่ช่วยเหลือเรามาตลอด สุชาติเคารพอีกฝ่ายมากเพราะเกือมลคือคนที่เต็มใจช่วยเหลือเขามากกว่าคนในครอบครัวของเขาเสียอีกเขามีพี่น้องหลายคนหนึ่งในนั้นเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและอยู่ระดับเดียวกับโกมลแต่กลับไม่เคยเหลียวแลเขา ไม่เคยให้ความช่วยเหลือทั้งๆที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆแต่น้ำใจของอีกฝ่ายนั้นไม่ท่วมท้นเท่าโกมลเลย ถ้าผมมีเมื่อไหร่ผมจะเอามาคืนให้นะครับ เอาเถอะมีค่อยคืนไม่มีก็ค่อยว่ากัน เรามาคุยเรื่องเด็กๆกันดีกว่า หนูขวัญจันทร์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อายุยี่สิบหกครับ และเขาอยากเรียนต่อหรือทำอะไรก่อนหรือเปล่าล่ะ ถึงแม้ว่าโกมลอยากให้ขวัญจันทร์แต่งงานกับลูกชายของเขาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาคิดจะบังคับให้เธอแต่งงานโดยที่เธอนั้นต้องทิ้งความฝันในชีวิต คงไม่หรอกครับจริงๆผมก็อยากให้เรียนปริญญาโทต่อแต่แกบอกว่าอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่า และตอนนี้ทำอะไรอยู่เออกำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าครับ ดีนะถ้าตั้งใจก็น่าจะไปได้ดี ขวัญจันทร์เกิดมาในครอบครัวนักธุรกิจคนรอบตัวน่าจะให้คำแนะนำได้โกมลจึงเชื่อว่าธุรกิจของหญิงสาวที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้น่าจะเติบโตอย่างแน่นอนในอนาคต สุชาติสบตาภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆทั้งสองดูกระอักกระอ่วนใจแต่โกมลไม่ทันสังเกตเพราะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นมาพอดี เดี๋ยวผมขอตัวรับสายก่อน ตามสบายเลยครับท่าน หลังจากที่โกมลเดินออกไปสุชาติก็ถอนหายใจออกมา ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะคุณ คุณก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรผมยังกังวลอยู่เลยว่าท่านจะผิดหวังหรือเปล่า คุณมั่นใจในตัวลูกสาวแล้วหน่อยสิคะ สุชาติถอนหายใจออกมาโกมลดีกับเขามากจนเขานั้นไม่อยากทำให้อีกฝ่ายผิดหวังด้วยเหตุผลนี้เขาจึงได้กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ตอนที่สองปฏิเสธ สุชาติกังวลเพราะจนถึงป่านนี้ลูกสาวก็ยังไม่กลับมาจากเกาะช้างอีกฝ่ายบอกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆตอนแรกจะไปแค่สัปดาห์เดียวแต่นี่เกือบจะสองสัปดาห์แล้วก็ยังไม่ยอมกลับมา ชายวัยกลางคนปวดหัวกับลูกสาวคนเล็กเพราะถูกเลี้ยงดูมาแบบตามใจ ก็เลยชอบทำอะไรตามใจตัวเองเสมอ จนป่านนี้ยังไม่มาสักทีผมไม่รู้จะบอกเจ้าสัวยังไงแล้วนะ สุชาติบ่นกับภรรยาแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร ลูกชายเจ้าสัวก็ยังไม่กลับมาเหมือนกันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็ควรจะพาลูกสาวเรามาไหว้เจ้าสัวแต่ป่านนี้ก็ยังไม่มาสักที คุณอย่าเคร่งกับลูกมากได้ไหมคะ คณิษฐาเอ่ยเธอไม่ชอบที่สามีนั้นพยายามให้ลูกอยู่ในกรอบตลอดเวลา คุณเห็นผลเสียของการที่เราปล่อยปละละเลยและตามใจมันไหมล่ะ เขาอยากจะต่อว่าภรรยาแต่พอพูดเรื่องนี้ทีไรก็ไม่วายต้องทะเลาะกันทุกที เขาจึงเบื่อที่จะพูดได้แต่เก็บความอึดอัดเอาไว้ เดี๋ยวตอนบ่ายลูกก็กลับมาแล้วค่ะคุณอย่าไปกดดันลูกนักเลยลูกทำงานทุกวันคงอยากจะไปเที่ยวพักผ่อน ทำงานอะไรล่ะผมยังไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยจะทำเสื้อผ้าขายจนป่านนี้ผมยังไม่เห็นเสื้อมันสักตัว คุณก็ให้เวลาลูกหน่อยสิคะ คณิษฐาสะบัดหน้าใส่สามีเธอไม่ชอบที่เขานั้นพยายามโยนความผิดในเรื่องนี้ให้เธออยู่เสมอ เธอก็แค่รักลูกอยากให้ลูกมีความสุข การที่เธอตามใจลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร พ่อแม่ตามใจลูกเป็นเรื่องปกติจะตายใครๆก็ตามใจกัน แล้วนี่ข้าวไปไหน คงออกไปเที่ยวร้านมั้งคะ คณิษฐาพูดอย่างไม่ใส่ใจเมื่อสามีพูดถึงลูกสาวคนโต ลูกสาวบุญธรรมที่ทั้งสองนั้นรับมาเลี้ยงเมื่อยี่สิบปีก่อน ถ้าลูกสาวสุดที่รักของคุณกลับมาเมื่อไหร่ก็บอกผมด้วยผมมีเรื่องจะคุยกับลูก คณิษฐามองตามสามีที่เดินขึ้นไปด้านบนสุชาติเครียดหลายเรื่องทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ดีของขวัญจันทร์เขาเป็นกังวลกลัวว่านิสัยของลูกสาวคนเล็กจะทำให้โกมลไม่เอ็นดูและผิดหวังกับว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ จากเดิมที่ขวัญจันทร์จะกลับมาที่บ้านในวันนี้ช่วงบ่ายเธอกลับมาในวันรุ่งขึ้นช่วงสายแทนทันทีที่หญิงสาวเดินเข้ามาในบ้านด้วยชุดว่าวิวผู้เป็นพ่อก็ตำหนิขึ้นมา ทำไมแต่งตัวแบบนี้น่าเกลียด ขวัญจันทร์ชะงักก่อนที่เธอจะก้มมองตัวเองเธอสวมบิกินี่สวมทับด้วยเสื้อผ้าตัวบางๆที่มองเห็นด้านในอย่างชัดเจนแต่หญิงสาวก็ไม่ได้แคร์สายตาใคร อะไรกันคะพ่อจันเพิ่งกลับมาเจอหน้าก็บ่นทันทีคนกำลังเหนื่อยๆจะไม่ให้บ่นได้ยังไงทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหมจัน ทำตัวดีๆแบบไหนคะแบบพี่ข้าวหรอไม่เอาหรอกน่าเบื่อ ตั้งแต่เล็กจนโตขวัญจันทร์มักจะถูกเปรียบเทียบกับขวัญข้าวอยู่เสมอ เนื่องจากว่าพี่สาวเรียนเก่งและประพฤติตัวดีมาโดยตลอดต่างจากเธอที่มีพฤติกรรมไม่ดีจนพ่อนั้นไม่ชอบใจและมักจะตำหนิเธอทุกครั้งที่มีโอกาส ถึงจะไม่ได้ครึ่งของขวัญข้าวแต่อย่างน้อยๆก็ช่วยทำตัวให้มันดีสักนิด เลิกแต่งตัวบ้าๆบอๆแบบนี้ บ้าๆบอๆยังไงคะพ่อเขาเรียกว่าแฟชั่น แฟชั่นของแกมันน่าเกลียดแกจะโชว์ไปถึงเมื่อไหร่ จะให้พ่อกับแม่ต้องอายไปอีกนานแค่ไหน พ่อจะอายทำไมคะสมัยนี้ใครๆเขาก็ใส่แบบนี้กันทั้งนั้นแหละ หญิงสาวไหวไหล่สิ่งที่เธอทำอยู่เธอไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติผู้หญิงสมัยนี้เขาก็แต่งตัวเปิดเผยเปิดเนื้อเปิดหนังกันอย่างนี้ทั้งนั้น ทำไมต้องเถียงตลอดเลยทุกครั้งที่พ่อบอกพ่อสอน ก็เหตุผลของพ่อมันไม่เข้าท่าหัวโบราณยายจัน คณิษฐาเดินลงมาจากด้านบนเห็นสองพ่อลูกมีปากเสียงก็รีบเข้ามาห้าม อะไรกันคะคุณหาเรื่องลูกอีกแล้ว ผมไม่ได้หาเรื่องคุณดูลูกคุณแต่งตัวสิ คณิษฐามองก่อนที่จะเผยรอยยิ้มออกมา ชุดนี้สวยจังนะลูกไปซื้อมาจากไหนล่ะ แทนที่จะห้ามคนเป็นแม่กลับสนับสนุนหากขวัญจันทร์ใส่ชุดนี้ริมทะเลสุชาติคงไม่รู้สึกเดือดร้อนแต่พอลูกสาวของเขาเที่ยวใส่บิกินี่ล่อนไปล่อนมาทั่วเมืองแบบนี้คนอื่นจะมองยังไง ชายวัยกลางคนปวดหัวกับสองแม่ลูกเขาเบื่อหน่ายภรรยาเต็มทนที่คอยให้ท้ายลูกสาวอยู่เสมอจนอีกฝ่ายนิสัยเสีย สุชาติกลับขึ้นไปบนห้องทำงานหลังจากที่เขานั้นใจเย็นลงเขาก็ลงมาด้านล่างในช่วงเย็น มื้อเย็นในวันนี้ไม่มีขวัญข้าวนั่งร่วมโต๊ะเนื่องจากว่าหญิงสาวกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่ที่ร้านอาหารของเธอและได้โทรมาแจ้งแล้วว่าเย็นนี้จะไม่ได้กลับมากินข้าวด้วย บนโต๊ะจึงมีเพียงสุชาติคณิษฐาและลูกสาวคนเล็กอย่างขวัญจันทร์ พรุ่งนี้แกต้องไปพบเจ้าสัวโกมลกับพ่อ เอาอีกแล้วเหรอคะพ่อจะพูดเรื่องนี้ไปถึงเมื่อไหร่ แกควรรู้หน้าที่ของตัวเองทำตัวให้มันดีๆให้เหมาะสมกับที่แกกำลังจะได้เป็นสะใภ้ของเจ้าสัวโกมล ขวัญจันทร์ลุกขึ้นแสดงท่าทางก้าวร้าว ไม่จันจะไม่แต่งงานกับผู้ชายที่จันไม่ได้รัก นั่งลงเดี๋ยวนี้อย่ามายืนค้ำหัวพ่อ ไม่พ่อต้องไปยกเลิกสัญญากล้าดียังไงมาบังคับให้จันแต่งงานกับคนอื่น ยายจัน คณิษฐาเห็นท่าไม่ดีจึงดึงแขนลูกสาวให้นั่งลง ใจเย็นก่อนนะลูกนั่งลงก่อน สองพ่อลูกมีปากเสียงกันอีกครั้งทั้งที่ยังไม่ได้เจรจาเรื่องสำคัญสุชาติต้องการให้ขวัญจันทร์แต่งงานกับคิรินแต่ลูกสาวคนเล็กของเขากลับดื้อดึงไม่ยอมแต่ง ทั้งที่เขาได้รับปากโกมลไปแล้วว่าอย่างไรก็จะให้สองครอบครัวได้เกี่ยวดองกัน ไม่ว่ายังไงก็ต้องแต่งงานกับคิริน ไม่ฉันจะแต่งงานกับผู้ชายที่จันรักเท่านั้น ผู้ชายคนนั้นมันด้อยกว่าแกทุกอย่างแกจะให้มันเกาะแกกินหรือไง อย่างไรสุชาติก็ไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวนั้นเลือกแต่งงานกับผู้ชายที่ฐานะด้อยกว่าเขามองว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้จริงจังอะไรกับขวัญจันทร์แต่คงคิดว่าตัวเองจะตกถังข้าวสาร แล้วพ่อรู้ได้ยังไงว่าเขาจะมาเกาะจันกินพ่อยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำไปกล่าวหาเขาแล้ว ถึงเธอจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจใครแต่เรื่องนี้เธอยอมไม่ได้ไม่ว่าอย่างไรเธอก็จะไม่ยอมให้คนอื่นมาดูถูกคนรักของเธอแบบนี้ ไม่รู้แหละยังไงจันก็จะไม่แต่ง คณิษฐาเองก็น้ำท่วมปากด้วยความที่เธอนั้นตามใจลูกมาโดยตลอดจึงไม่กล้าบังคับกลัวว่าลูกจะไม่พอใจ สุชาติโมโหมากเขากลัวว่าครอบครัวของตัวเองจะมีปัญหากับโกมลจึงรู้สึกกังวลใจและยิ่งลูกสาวทำแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เขานั้นโกรธมากขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาขวัญจันทร์นิสัยเสียประพฤติตัวไม่เหมาะสมเรียนไม่ได้เรื่องทั้งยังโดดเรียนอยู่บ่อยๆจนคุณครูนั้นต้องโทรมาที่บ้านทำให้เขารู้สึกอับอายมากแต่เขาก็ยังคาดหวังว่าลูกสาวจะตามใจเขาในเรื่องนี้ไม่คิดว่าขวัญจันทร์จะแอบไปปลูกต้นรักกับผู้ชายคนอื่นไม่ยอมทำตามสัญญาของครอบครัว ถ้าแกยังยืนยันว่าจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นแกก็ออกจากบ้านฉันไปฉันจะไม่ให้เงินแกไปแม้แต่บาทเดียวฉันอยากรู้ว่ามันจะรักและดูแลแกหรือเปล่า คุณคะ คณิษฐาร้องเสียงหลงเมื่อสามียื่นคำขาดเธอรู้จักนิสัยลูกสาวดีขวัญจันทร์ยอมหักไม่ยอมงอเธอกลัวว่าลูกสาวนั้นจะหนีเตลิดไป แต่สุชาติไม่สนใจในเมื่อขวัญจันทร์ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนก็ไม่สมควรได้รับอะไรเลย ตอนที่สาม บุญคุณที่ต้องทดแทน คุณข้าวคะบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พนักงานสาวส่งสมุดเล่มยาวให้ขวัญข้าวตรวจเช็คความเรียบร้อยหลังจากปิดร้านหญิงสาวและพนักงานอีกคนก็ช่วยกันทำบัญชีรับยอดที่เข้าร้านในวันนี้รวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะแต่ไม่ต้องห่วงปีนี้พี่จะให้โบนัสได้เยอะเลย ขอบคุณค่ะคุณข้าวทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะคะ ชมแบบนี้ต้องให้เพิ่มพิเศษอุ๊ยขอบคุณค่ะคนอะไรไม่รู้สวยอย่างกับนางฟ้าแถมยังใจดีเหมือนแม่พระมาโปรด ขวัญข้าวหัวเราะเมื่อพนักงานสาวนั้นชมเธอไม่หยุดปากหญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างตอนนี้มืดแล้วด้านนอกก็เริ่มเงียบเธอจึงได้ชวนพนักงานสาวกลับบ้าน ปิดร้านกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวพี่แวะไปส่งหน้าปากซอยเหมือนเดิม ขอบคุณมากเลยค่ะคุณข้าวเกรงใจจังเลยที่ต้องรบกวนคุณข้าวอยู่บ่อยๆ ไม่เป็นไรหรอกอูก็อยู่ช่วยงานพี่ที่นี่ตั้งนานแล้วจะหาพนักงานดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกพี่ก็ต้องดูแลเราให้ดีสิ ใครทำดีเธอก็อยากตอบแทนพนักงานคนนี้ทำงานที่นี่มานานหลายปีแล้วเริ่มจากเป็นเด็กล้างจานเธอเห็นแก่ความขยันมุ่งมั่นและซื่อสัตย์จึงเปลี่ยนให้มาเป็นผู้ช่วยแม่ครัว ในระหว่างที่พนักงานสาว ได้ทำงานที่นี่ก็เรียนที่สถาบันอาชีพเรียนด้านบัญชี เมื่ออีกฝ่ายเรียนจบ ขวัญข้าวจึงเปลี่ยนให้มาทำงานในตำแหน่งบัญชีแทน หญิงสาวขับรถมาสั่งพนักงานคนสนิทที่หน้าปากซอย เนื่องจากว่าเป็นซอยแคบเล็กๆที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าได้ เธอจึงส่งได้แค่ข้างหน้าเท่านั้น ขอบคุณนะคุณข้าว ขับรถดีๆค่ะ รีบเข้าบ้านเถอะมืดแล้ว ฝนโปรยปลายลงมา พนักงานสาวจึงรีบวิ่งเข้าไปในซอย ขวัญข้าวรีบขับรถกลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม การจราจรไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบ้าน หญิงสาวจอดรถก่อนจะใช้แฟ้มพลาสติกบังศีรษะตัวเอง แล้ววิ่งฝ่าสายฝนเข้าไปในบ้าน คุณแม่ยังไม่นอนหรอคะ เห็นคณิษฐานั่งดูโทรทัศน์อยู่หญิงสาวจึงเอ่ยถาม แม่มีเรื่องจะคุยด้วยมานี่สิ ขวัญข้าวถอดรองเท้าวางลงบนชั้น ก่อนที่เธอนั้นจะเหลือบมองรองเท้าอีกคู่ ที่วางกระจัดกระจายอยู่ที่พื้น สายตาคมสวยมองขึ้นไปด้านบน ดูเหมือนว่าน้องสาวที่อยู่ไม่ติดบ้านจะกลับมาแล้ว จันกลับมาแล้วหรือคะแม่ คณิษฐาถอนหายใจก่อนเอ่ย ใช่ เมื่อตอนกลางวันก็ทะเลาะกับพ่อ ช่วงเย็นก็ทะเลาะกันอีก ทะเลาะกันเรื่องอะไรคะ หญิงสาวถามด้วยความสงสัย ปกติสุชาติและขวัญจันทร์ก็มักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ แต่ดูจากสีหน้าของคณิษฐาแล้ว การทะเลาะกันในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ก็เรื่องที่จะให้จันแต่งงานกับลูกชายเจ้าสัวโกมล จันเขาไม่ยอมใช่ไหมคะคุณแม่ อืม ทำไงดี ถ้าผิดสัญญาครอบครัวเราต้องเดือดร้อนแน่ๆ คณิษฐาเปยขึ้นมา ในระหว่างที่เธอพูดเธอก็เหลือบมองมาที่ลูกบุญธรรม ดวงตาของหญิงวัยกลางคนเบิกกว้างเล็กน้อยเมื่อเธอนั้นคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แม่ถามอะไรหน่อยสิ ตอนนี้เราคบใครอยู่หรือเปล่า เปล่าค่ะ ขวัญข้าวปฏิเสธ ทุกวันนี้เธอทำแต่งงานแทบจะไม่มีเวลาได้เจอใครเลย เฮ้ย ถ้าจันเขาไม่มีใครแบบข้าวก็คงจะดี แต่จันนั้นมีคนรักแล้วนี่สิ แม่ก็สงสารน้อง ไม่อยากให้น้องต้องเลิกกับแฟนมาแต่งงานกับคิริน ขวัญข้าวรับฟังแต่ก็ไม่ได้ออกความคิดเห็น ข้าว แม่ไม่ได้อยากจะกดดันข้าวหรอกนะ แต่แม่สงสารน้องจริงๆ ข้าวลองคิดดูซิว่าถ้าน้องต้องเลิกกับแฟนไปแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้รัก น้องจะรู้สึกยังไง ข้าวเข้าใจค่ะคุณแม่ หญิงสาวนึกสังหรณ์ใจ สิ่งที่แม่กำลังจะพูดต่อจากนี้ อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอรู้ว่าคณิษฐารักขวัญจันทร์มาก และคงทนเห็นลูกสาวคนโปรดต้องทุกข์ทรมานจากชีวิตแต่งงานไม่ได้ ถ้าข้าวเข้าใจ ข้าวแต่งงานกับคิรินแทนน้องได้ไหม หญิงสาวชะงักเป็นคำถามที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกลำบากใจมากแต่เมื่อเธอนึกย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองอายุเพียงแปดขวบในตอนนั้นพ่อของเธอจากไปกระทันหันจากอุบัติเหตุถ้าหากคณิษฐาและสุชาติไม่อุปการะเธอก็คงจะกลายเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกส่งไปอยู่สถานสงเคราะห์เพราะญาติพี่น้องไม่มีใครต้อนรับเธอเลยแม้แต่คนเดียวเนื่องจากว่าพ่อของเธอนั้นเป็นนักธุรกิจที่ล้มเหลวไม่มีทรัพย์สินใดๆนอกจากเงินประกันชีวิตที่ทิ้งไว้ให้เธอเป็นจำนวนเงินแค่ห้าแสนบาทเท่านั้น จะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะคุณแม่ แม่จัดการได้ถ้าข้าวตกลงแม่จะได้ไปคุยกับพ่อ หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งเพื่อครุ่นคิดเธอรู้อยู่แล้วว่าอย่างไรเธอก็ไม่มีทางปฏิเสธได้ บุญคุณที่ครอบครัวนี้มีต่อเธอนั้นมากเกินกว่าที่เธอจะตอบแทนหมด หากนี่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวสบายใจเธอก็จะตอบตกลง ค่ะคุณแม่ ข้าจะแต่งงานกับคุณคิรินแทนน้องเอง คณิษฐาดีใจมากดึงลูกสาวบุญธรรมเข้ามาสวมกอดทันที ขอบใจมากนะข้าวแม่ขอบใจลูกจริงๆแม้ว่าจะทำให้ทุกคนในครอบครัวสบายใจ แต่เธอนั้นดันหนักใจเสียเองตลอดชีวิตของเธอไม่เคยเจอหน้าผู้ชายคนนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวเธอไม่รู้ว่าเขาหน้าตาอย่างไรนิสัยแบบไหนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นอย่างไร เขาจะยินดีต้อนรับเธอในฐานะภรรยาหรือเปล่าขวัญข้าวรู้สึกกังวลใจมากในหัวของเธอนั้นมีเรื่องให้ต้องคิดเต็มไปหมด เช้าวันต่อมาขวัญข้าวได้เข้ามาหาสุชาติในห้องทำงานตอนนี้สำนักงานถูกปิดชั่วคราวเนื่องจากว่ามีพนักงานติดโรคระบาดช่วงนี้สุชาติจึงต้องมาทำงานที่บ้านแทน เข้ามาสิข้าว ขออนุญาตนะคะคุณพ่อ หญิงสาวเดินเข้ามาพร้อมกับกาแฟและขนมปังแครกเกอร์เธอวางถาดลงบนโต๊ะก่อนจะดึงเก้าอี้มานั่งลงตรงข้ามผู้เป็นพ่อ คุณพ่อได้คุยกับคุณแม่แล้วใช่ไหมคะเมื่อเช้า ตัดสินใจดีแล้วหรอ ค่ะข้าวอยากช่วย ถึงแม้ว่าสุชาติจะโล่งใจที่ลูกสาวบุญธรรมนั้นรับปากว่าจะช่วยแต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวของเขาถึงแม้ว่าเขาจะอุปการะเลี้ยงดูหญิงสาวมาตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาต้องการบีบบังคับเธอเขาไม่ต้องการทวงบุญคุณจากเธอที่เขาเลี้ยงดูเธอเพราะเห็นแก่เพื่อนผู้ล่วงลับ บวกกับความรู้สึกสงสารเด็กหญิงที่ถูกโยนไปโยนมาไม่มีใครอยากเลี้ยงดูไม่มีใครอยากอุปการะเขาจึงตัดสินใจนำเธอมาเลี้ยงเป็นลูกเลี้ยงคู่กับขวัญจันทร์หวังให้ทั้งสองได้ดูแลกันและกัน แต่ดูเหมือนว่าขวัญจันทร์นั้นจะไม่ค่อยชอบพี่สาวคนนี้สักเท่าไหร่กลั่นแกล้งรังแกขวัญข้าวมาโดยตลอดเพิ่งมาดีกันตอนที่เข้าชั้นมัธยมต้น ถ้ารู้สึกฝืนใจก็ไม่ต้องช่วยพวกเราก็ได้นะพ่อไม่อยากบังคับลูกหรอก คุณพ่อคะไม่มีใครบังคับข้าวได้หรอกค่ะข้าวตัดสินใจแล้ว สุชาติมองลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยน เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาก็จริง แต่เขาก็รักและเอ็นดูเธอมากไม่ต่างอะไรจากลูกแท้ๆเลย ตั้งแต่เล็กจนโตขวัญข้าวคือความภาคภูมิใจของครอบครัว เธอเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นตัวแทนไปแข่งขันวิชาการ คุณครูทุกคนต่างก็ชื่นชมเธอให้เขาฟังอยู่เสมอ ตอนเรียนมัธยมปลายก็เป็นประธานนักเรียน แถมยังสอบเข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศได้ จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกต่างหาก แตกต่างจากขวัญจันทร์โดยสิ้นเชิง ที่เอาแต่สร้างเรื่องเดือดร้อนไม่เว้นวัน จนเขาขายหน้าแล้วขายหน้าอีก พ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกต้องเดือดร้อน แล้วพ่อก็ขอบใจมากที่ลูกยอมเสียสละเพื่อครอบครัวของเรา หลังจากที่ลูกแต่งงานไปแล้ว ถ้าลูกทนอยู่กับเขาไม่ได้ก็บอกพ่อได้เสมอนะ สุชาติเองก็ยังไม่รู้ว่าคิรินเป็นคนอย่างไร เขาไม่ได้เจอชายหนุ่มมานานหลายปีแล้ว เจอกันครั้งสุดท้ายก็ตอนที่อีกฝ่ายนั้นยังเด็กอยู่ ไม่รู้ว่าโตมาจะเป็นผู้ชายแบบไหน จะอารมณ์รุนแรงและทำร้ายลูกสาวเขาหรือเปล่า ค่ะ คุณพ่อ ขวัญข้าวยอมรับว่าเธอกังวลกับอนาคตมาก แต่ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจไปแล้ว และเธอก็จะไม่คืนคำ เพื่อช่วยครอบครัวให้ร้นพ้นจากวิกฤต เธอจะยอมเสียสละตัวเอง และแต่งงานกับคิรินแทนน้องสาว